Am I insane? I ask myself over and over.
อ่าโอเค สวัสดีครับทุกท่าน ข้าน้อยนะว่า Black Raven และตอนนี้ทุกๆท่านก็กำลังอยู่ในเกม DmC Devil May Cry Definitive Edition mission ที่สี่กันแล้วนะครับ โอ้เย่อ่าฮะ โอเค ใน mission ที่สี่นี้มีชื่อว่าเอ่อ Underwatch หรือเรียกว่าจับจับจับตามอง โอเค หลังจากครั้งที่แล้วนี่เราได้ไปเจอกับเวอร์จิลและพูดคุยกัน ก็เลยทำให้เรารู้ว่าเออเราเป็นเราคือฝาแฝดเนฟิลินนะฮะซึ่งเนฟิลินนี่ก็คือลูกครึ่งระหว่างปีศาจกับนางฟ้า เป็นสายพันธุ์ เอ่อเรียกว่าเป็นการข้ามสายพันธุ์ของขั้นสูงสุดในบรรดาเอ่อสิ่งมีชีวิตทั้งสองภพนะฮะ ซึ่งเอ่อตัวตนของเนฟิลินนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่อะเพราะว่าเนฟิลินเป็นสิ่งเดียวที่สามารถกำจัดราชาปีศาจได้ สามารถไปได้ทั้งสองโลกนะทั้งโลกปีศาจโลกนางฟ้าท่านนี้เลยเราก็เลยถูกมุนดัสเอ่อตามฆ่า แต่มุนดัสรู้รู้แค่ว่ามีเนฟิลินแค่แค่เพียงคนเดียว แต่ว่าไม่แต่ไม่รู้ว่ามีถึงสองคนเอง อ๋อเอาตอนนี้เออ mission ที่สี่ตอนนี้จากคราวที่แล้ว mission ที่สามผมเพิ่งรู้ว่ามันมี secret door แต่ผมก็เออลืมเก็บมาฮะตอนนี้ก็ไปเก็บมาแล้ว เนี่ยฮะตรง shop เนี่ยเอาให้ดูเลย อืมอะไรอัปเกรด Rebellion แล้วกันรักมากเนี่ยผมมีเอ่ออัปเกรดที่สามฮะผมก็จัดเนี่ย Drive กับ Overdrive เนี่ยแหละ Overdrive level สองเนี่ยนี่นี่คือหลักธรรมตายสุดยอดของเอ่อ Rebellion นะฮะ โอเคไอไอเทมไอเทมนี่วะ เอา Health Cost ดีวะ อืมเออ Health Cost ได้ โอเคเริ่มชักกันเลย ไปเลย ส่วนคนที่เอ่อบอกเรื่องบอกเจนผมเคยบอกไปในเอ่อ part ที่แล้วนะฮะว่าเดือนนี้มิถุนาจะมี Devil May Cry สี่ Special Edition เนี่ย เอ่อก็บอกว่า ก็เดี๋ยวซื้อแน่นอนนะแคทแน่นอนครับ ขอให้ทุกท่านขอให้ทุกท่านโปรดติดตามรอ เอ่อวอลเลตตี้ฮะเครื่องดื่มที่นิยมมากในปัจจุบันนี้ เออ แล้วก็
They're aware of you now, Dante, so stay low.
เออ มันจับจับหน่วย ยันเต้
Mundus doesn't know I exist, so I'll remain hidden until we're ready to strike.
มัน ดัสเป็น เออ
Kat knows the Virility factory,
เตรียมพร้อมโจมตีมันต่อเมื่อแคทรู้ว่าโรงงาน
what lies beneath.
เพ รตี้อยู่ไหน
She will be your guide.
เธอคนนำทางเธอในเออหลบไปอ้วน โอ้
It'll kill you.
เดี๋ยวก็มึงตายหรอก อย่าเด่นดิดันเต้โอ้ยไอตาโอ้ยไอ้ก็วงจรปิดที่มันบอกเนี่ย เออเอาละ
Oh, come on.
ไม่เอาหน้า
Cat,
อะไรวะ
they dragged me into limbo.
มันลากตัวเลโบแดกเอ้ยแคท เฮ้ย ได้ไง จะได้ไงไม่จับกล้องมันมองอยู่เนี่ย โอ้ เออ เซลอสโซ ไปแถวนี้แหละ
The camera spotted you. They must have been looking out for you.
กล้องมองเธออยู่ ไม่มันกำลังจับตาคุณอยู่ เออ
You'll have to take it out.
I know.
ต้องเอามันออกไปอยู่แล้ว
Here comes trouble.
แต่ปัญหากำลังมานี่แหละ ซีเกียน
I'm not safe here.
ฉันจะไม่ปล่อยที่นี่
Go.
ไปซะ เดี๋ยวพี่จัดการตรงนี้เอง มาเลย อย่าได้ฝันเว้ย เออ เฮ้ย กำลังมันขึ้นเลย เฮ้ย อย่างนี้โอ้ได้ หลบได้เว้ย เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น ไม่ได้ปล่อยไปไหนหรอก อย่าอย่าอย่านะน้องอย่านะน้องอย่าอย่า เอออ๋อ Endless Breaker ฮะ คือจริงๆที่ซื้อมาเนี่ยโอไดแหละ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไหน นี่ <laughs> เออ
I'm gonna get up there
จะขึ้นบน นั้น
rip you apart.
หรือจะฉีกแกชิ้นๆรอกูแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็บอกอาจจะไม่เก่งแต่ก็ขอพยายามต่อไป แล้วก็อีกที่บอกคือไอ้กล้องเนี่ยไอ้ที่บริษัท Lecter Security เนี่ยไอ้หูเป็นตาให้กับ Mundus เนี่ยเราต้องทำมาที่ที่ของเราคือตอนนี้คือ ดึงมันลงมา เพื่อไม่ให้มันจับตาที่มันเพื่อมันมองเราเห็นได้นะครับ แมงมุมขยุมหลังคา ไปละ ผมจะพยายามเก็บลอสโซดูนะฮะ จะได้ผลปะเนี่ย ไอ้เกือบเกือบโอเค ถึงด้วย เป็นเรื่องดี เอ๊ะ โอเคทางข้างหลังไม่มีอะไรนะ โอเค ก็ไปต่อ จะบอกอะไรที่จะกำจัดแกะทิ้งอ่ะมาเน่
Hey, Snake Eye.
เฮ้ยไอ้ตางูนี่แน่ <laughs> เส้นทางเคลียร์แล้วไปต่อ เอ้ยเอา เอ้ยเอ้ยเอาเอาอะไรวะ โอ้ ตัดขาดโอ้
Someone doesn't want me here.
มีคนไม่อยากฉันมาที่นี่
The city itself is trying to stop you.
เมืองนี้พยายามจะหยุดคุณ
Virgil sent me the camera locations for this area.
เยี่ยม เออจี้บอกตำแหน่งของกล้องมา แล้ว
Must avoid them if we can.
ต้อง
Follow me.
หลบมันเท่าที่ทำได้ตามฉันมาโอเค นี่คือ Lost Soul แถวนี้เออ นั่นไงว่าละ ไม่ตายยากจังวะ เออ ไปสู่สุคติครับเพื่อน ตามเจแคทไปแล้วครับ เออเออ อะไรเนี่ย ไปเลยหรือเปล่า มีหัวเราะเยาะเย้ยด้วย ไอสัตว์เอ้ย เราไปที่หยาบคายอะแต่บางครั้งเกมนี้มันอัดผมไม่ค่อยอยากพูดหยาบคายแล้วแต่เกมนี้มันบังคับอะ
What the hell?
อะไรวะ อะไรคุ้นๆวะเอออันตรายจากภาคสามจากภาคหนึ่งเคยเล่นมาอันตรายมาก
Nicely done, girls.
เออ จากที่เล่นภาค DmC ก่อนแล้วนี้ฮะเรารู้ว่าไอ้นี่อันตรายมากอะถ้ามากระแทกเราที เอช พี หมดครึ่งหลอดนะ เมื่อกี้กุญแจก็เก็บไปได้ อืม ทางขาดใช่ไหมไม่มีปัญหาไปต่อได้ อะไรวะ ชิลบาตอสอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยกดมากไปไหน เฮ้ย เอาไปกินตัวได้ เฮีย อ๋อ ใจเย็นน้อง ใจเย็นอย่าเพิ่งโมโหโกรธา อย่าเพิ่งโมโหสิ เอออีกนิดเดียวเองว่ะใช่ เฮ้ยมี ล็อกโซ่ตรงนี้ ชึบ เอ้ยติดกระแพง ฟาร์มเวลฟาร์มของ ไอ้ประตูอะไรเนี่ย อ่ากุญแจแหลมเป็ด โอเคต่อไปก็ไปหา Lost Soul ตรงนั้นนะฮะแต่จะไปถึงนี่แหละปัญหาป่ะ ถึงเด้อฮะ โอเค โอเคไม่พออยู่ดีอะช่างเถอะ กำจัดแมงมุมทิ้ง เอาแคทอยู่นี่เอง
There you are.
อยู่นี่เอง
Here I am.
มาแล้วเนี่ย
This isn't good.
ไม่ดีแล้ว
It's the walls.
กำแพง
Get out of here!
ไปที่นี่ ไปบอกก็รู้มึงจะบีบไปแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ชึบ โอ้โหเกือบเกือบใบไปกล้วยปิ้งแล้ว ลองอย่างหล่อๆลง เฮ้ย สองตัว อะไรวะ เฮ้ย Frost Knight อัศวินน้ำแข็งเหรอ มีปัญหาเลยเออ เอ้ยอย่า เอ้ยเกือบ มานี่ มานี่ เผลอพลาดนิดเดียวโดนแล้วแข็งแช่เลยไหมล่ะ พลาดไปนัดหนึ่ง เฮ้ยเกือบไว้ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องใช้อาวุธน้ำแข็งในการกำจัดนี่ฮะเฮ้ยนางฟ้าดิ มาอีกแล้ว ไอ้พวกนี้มันกากอะ นักตัวเลยไฟฟ้ามาอีกแล้ว มาดิ ฟัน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  จำได้เว้ย เฮ้ยใจเย็นโอเวอร์ด้วย ยังไม่ตายใช่ไหม ขวาไหลซ้ายดี โอเค รู้จักโง่เฮงแล้วนี่ ทางไหนดีวะ มีทางชิดตรงนี้ Green Off ตั้งไหนเพื่อนมันแนะนำว่าเพื่อ เอช พี เนี่ยโอ้ รูปปั้นนางฟ้า เอากินได้หนึ่งอย่าง อะไรเดียว เอ่อ Angel Event Demon Event บ้างเออโอเค อืม ทางนี้เหรอ Lost Soul ตรงนู้น เดี๋ยวเข้าไปหา เอ้ยผิดอันผิดอัน สับสนปุ่นอยู่เรื่อยๆเลย ขอไปนะฮะ เอาดีมันสับสนไปหน่อย โอ้ Secret Door เขาอาจจะมีอะไรไปดูกันเลย โอเคทำอะไรเลย เอ่อ Simple Traversal ไปถึงจุดหมายก่อนเวลาที่กำหนดง่ายมาก ก็ ช่วงนี้เราคิดอะไรมากครับไปอย่างเดียวเนี่ย ไอ้ไอ้ตกหน้าผา โอ้หน้าแตกเลยให้ตาย เออเร็วสี่สี่วิทันไหมเนี่ย ไป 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 เร็วขึ้น เออใจเย็น เฮ้ยชิบปึ๊บเฮ้ยชิบปึ๊บบิน เลยความเร็วไปอีกถึงแล้วเว้ยโอ้โห รู้สึกสะสมครบสี่นะฮะ ใช่ปะ อืมน่าจะครบแล้วแหละ นั่นไงโอเค Health Cost ครบเสียแล้ว เอช พี ผมก็จะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อือผมพยายามทำตาม combo ที่บอกฮะแต่ก็ดันลืมอัปเกรดไอ้ท่าหลักๆของเอ่อ โอซิริสไปได้เนี่ย เดี๋ยวต้องไปอัพซะแล้ว แต่ก่อนอื่น กระโดดกระโดด เอ้ยเย้เย้เย้ โอ้ ลงอย่างได้ ช่างเถอะ เออ ฮึบฮึใจเย็น เฮ้ย ตัวที่สองมานี่ นี่สไตร์ไอเดี๋ยวโฮมรัน
One more.
<laughs> จับผิด ฮึชิบปึ๊บ เออกุญแจไม่มี เวรกรรม จะขึ้นยังไงวะ ดักลอสโซตรงโน้นอีก จะเพิ่มพูดว่าดักโซซะแล้ว
Over here, Dante.
ไฮดันเต้
We're clear.
เราปลอดภัยแล้ว
For the time being.
สำหรับตอนนี้นะ มี อะไร
Over here.
ตรงนี้
Never seen a witch use a spray can before.
อ๋อ ก็ สเปรย์พิเศษเนี่ยเหรอ
Well, spells can take hours, if not days, to prepare, so why not can it for instant use later?
เวทมนต์มันใช้ เป็นชั่ว เตรียมเราเป็นชั่วโมงไม่ใช่วันหนึ่ง
And they do with cheese.
ใช้กับชีสเห รอ
Where'd you learn this stuff?
รู้จากไหนอ่ะ
Virgil taught me the basics of demonology and occultism.
ที่สอน เอ่ออ๋อวิชา
Built a natural talent for it.
ศาสตร์พวกปีศาจนะ
Said it would help me to focus on something
ช่วยใช้ในการ
constructive instead of...
จดจ่อบางสิ่งที่ทำให้เอ่อ
Instead of what?
ฟุ้งซ่านอ่ะ เกี่ยวกับอะไร
Instead of focusing on nightmares.
ไม่ให้ฝันร้ายกลับมาหลอกหลอนอีกครั้งโอเค
Okay. There you go.
จัดเลยจัดเลยพี่
Shit.
เวนเลย
Cops.
ตำรวจ
I gotta go. I'll find you.
เดี๋ยวไปละ จะถามกูทีหลัง อืม
Take out the camera.
กำจัดกล้องได้เหรอ ไม่ต้องสั่งก็ทำอยู่แล้วน้อง โอเค โอเคดึงอันนี้ เออชึบ เออโอเคไหนต่อ บันได บันได บันไดอีกอัน ต้องเรียกอีกขั้นดีกว่าหลักหน่วยนะของบันไดต้องเป็นขั้น เป็นแนวว่าล้อโซ่เนี่ยมันล้อข้างๆนะเนี่ย ข้างในนี้ใช่ไหม นั่นไง ชึบ แมงมุมเขาอยู่หลังคา แมวกินปลาหางกัดกับผู้กุน อะไรวะ มีตรงนั้นอีกอ่ะเนี่ย จะไปยังไงวะ เอ้ย ไม่ไม่ทันนะฮะ อีกรอบ เอาโอกาสให้ผมหน่อย โอเคนั่นแหละ แล้วก็ไปต่อ เสียเวลานิดนึงฮะแต่ก็ช่างฮะ ตัวที่สามตามพี่น้องแกไปได้เลย มาเนี่ย หมับเขาให้ เขาดูหน้าหน่อยนะนี่แน่
Come on then, you little shits.
มาเลยไอ้ส้นตีน เฮ้ยจะจะจะเดี๋ยว เซ็งเลยเว้ย เฮ้ยจับ เฮ้ยจับ ใจเย็น มานี่มานี่ผิดตัวเออ โอ้ช่วยลูกพี่เหรอ เฮีย เฮียเฮีย มานี่จะไปไหน เฮีย มานี่ เฮีย หัว เฮีย ใครเป็นอะไรต่อไปอยากวัดใช่ไหมเฮีย เฮีย โอ้ย ได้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 
And we're good to go.
ไปต่อได้แต่ก่อนอื่นนั้น แต่ก่อนจะไปดิมันมีจุดหนึ่งที่ผมเอ่อลองไปดู มันจะไปได้แหละ <laughs> ติดอะไรวะ ตรงเนี้ยไอ้ตรงกล้องเนี่ย รู้สึกเหมือนจะไปได้นี่ไงเออ ฟันผิดอีกแล้ว เอ้ยอะไรวะ ฟันดิเออ โอเค เสียงอะไรวะ ไอ้จะขยี้ใครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เมื่อกี้นางฟ้าเดี๋ยวมองเห็น ไอ้เจ้าบูสไปเลย ไอ้ไอ้เจ้าลิฟต์ นั่นนั่นยังไม่หยุดยังไม่หยุดดิโอ้เวแล้ว เฮ้ย ไอ้เจ้านั่นมัน เรียกชื่อทำไมไม่ต้องเรียกชื่อ เออสไลด์ปับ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 เออรอรอ โอ้พร้อมรับมันพร้อมรับมือเลยเว้ย
Oh, great.
เยี่ยม อยากวอนอ่ะมาเลย หลบได้เว้ย รับขา มานี่ ฟันพลาดอีกแล้ว เฮีย โอเวอร์ด้วย ไปไป ปั่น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  เละไปซะยังไม่หมดอีกเหรอ โอเวอร์ได้ โอ้โหมันเลงไอ้ตัวนู้นอ่ะถ้าที่เป็นตัวนี้ เฮีย ตัวละตัวละมากันใหญ่เลย โอเวอร์ด้วย นี่ ยังไม่ตายอีก ไอ้ตายสักที ขอร้อง
Cat, you there?
แคทอยู่ตรงนั้นเหรอ
Can you hear me?
ได้ยินฉันไหม โอ้ ไทยแลนด์เหรอ มาเลยมาเลย พี่
Who invited you, fat ass?
ใครเชิญมึงอะไอ้อ้วน ฮะ อยากสิอยากเจ็บเหรอ เฮีย ว้าว อ๋อ มาดิ อี เออ ไม่เป็นไรเลยวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไรเลยโอ้ มานี่ หมดโอกาสแล้ว โอ้ได้โอ้ ถึกแล้วใช่ไหม โอ้โหไอ้โคตรหนาเลย เฮ้ย หวานใช่ไหม
Fatter they are,
ไปตายซะ
the harder they fall.
ยิ่งอ้วนแค่ไหนยิ่งล้มดังเท่านั้น อะไรกันเนี่ย
Dante! It's chaos out here!
ดันเต้ที่นี่ก็จะพินาศแล้ว
But I found a way out!
ฉันจะผ่านออกแล้วตรง ไหน
Up there! I marked it!
บนนั้น ฉันทำไว้แล้วหาเครื่องหมายแล้ว
Dante!
ดันเต้ วิ่งก็ วิ่งอยู่เนี่ย
I am running.
กำลังวิ่งอยู่เนี่ย โอ้ย เร็วๆอะไรวะเนี่ยอย่ากวนตีนนะเว้ยนั่นไงอย่ากวนตีนไว้ก็กวนตีนจริงโอ้โหกวนตีนนะก็เลยอีก เฮ้ยอาชึบอาชึบไปแล้วไฟหัว นี่เราอยู่ในโบสถ์อ่ะเนี่ย ไงต่อเนี่ยนี่ ทะลุแบบ ชิบหายหมด
I just seem to drag on forever.
ถึงมันจะไม่มีวัน โดนลากไปต่อการ โบสถ์อ่ะ เออ มีแต่ความพินาศนะ part เนี้ย
The police have released footage of the terrorist responsible for the recent attacks at Saint Agrius's church.
อ๋อ ที่เซตตำรวจกำลังค้นหาผู้รับ ผิดชอบในการทำลายโบสถ์เซนต์แอสเซอร์
He goes by the name of Dante.
มีเขาคุณนั่นคือดันเต้
Remember his face, people.
จำหน้ามันไว้นะครับทุกคน
If you see him,
ถ้ากูเห็นเขา
inform the police immediately,
แจ้ง ตำรวจโดยด่วน
but do not approach him.
แต่อย่าอย่าทำการเอง
He has a history of physical violence
เขา เป็น
and is a known
บอร์ดของเขามีความรุนแรง
sexual deviant.
ในฐานะ ผู้ผิดพลาดทางบกพร่องทางเพศในทางเพศผมบ๊อบบา
This is Bob Barbas,
รัส
just doing God's work.
แค่ทำตามที่พระเจ้าสั่ง ถามว่ากูบกพร่องทางเพศเหรอกูยังเตะระเบิดดังอยู่นะเฟ้ย เกี่ยวกันไหมเนี่ย โอเค B B D เออเออแง่ละเนื้อเรื่องนี่หว่า เน่ เกือบครบแล้วกันช่างเถอะ ตายไม่ ท่านนี้โดนตีเยอะไปหน่อยฮะ เพราะเพราะว่ายังค่อยเก่งคอมโบโอเคครับ เออจบแล้วครับกับ mission ที่สี่นะฮะโอเคขอบคุณท่านที่ติดตามถ้าชอบกด like subscribe กดแชร์ก็ได้ถ้าคุณอยากให้คนอื่นได้เห็นคลิปผมโอเคตอนนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับเออแล้วก็ผมอยากจะ cast เกมต่อไปเรื่อยจะไม่ยอมแพ้ต่อเรื่องนี้เด็ดขาดเออตอนแรกก็ตัว cast เกมนี้เออเป็นไม่ใช่เพราะเออ ส่วนหนึ่งอ่ะเป็นเพราะเอองานอดิเรกกับเพราะว่าอยากลองทำสักครั้ง แต่ตรงนี้ผมก็ปิดเทอมด้วยแล้วสิ ก็ไม่รู้ทำอะไรดี ก็เลยหามา cast เกมเล่นๆ แก้เบื่อนะฮะ โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันใหม่มาตามิเตเนะเดโกซารุ